คุยขโมงบ่ายสามโมงคุยขโมงบ่ายสามโมง
สนับสนุนโดย LINHZHIMIN ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร LINHZHIMIN ขอแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ LINHZHIMIN X-TRA เห็ดหลินจือสกัดประสาน astaxanthin เซจและน้ำมันปลารูปแบบ softgel นำเข้าจากประเทศเกาหลี สนใจโทรศัพท์ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 เจ็ด แปด เจ็ด แปด และไม่ทราบว่าคุณสุวิทย์คุณผู้ชมเป็นแบบนี้หรือเปล่า
หือ ครับ เป็นยังไงฮะ
อายุเนี่ยมากขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ยแต่ยังทำงานตัวเป็นเกลียวนี่ไงเห็นไหมฮะ
เออ
<laughs> เนี่ยยังทำงานตัวเป็นเกลียวอยู่เลยตรากตรำอากาศร้อนแสงแดดเอ่ยมลภาวะรอบตัวเอ่ยแต่บางคนเนี่ยแค่อยู่ในห้องแอร์แต่ก็นั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์
<chuckles> ยังไงล่ะ ครับ อื
หรือไม่ก็นี่แหละมือถือทั้งวันทั้งวัน
ม เออ อ้าวกด
แต่ขณะเดียวก็ยังต้องเป๊ะใช่ไหมรักษาภาพลักษณ์ให้ดีไว้ตลอดเวลา
เออ ครับ โอๆ
ถ้าเป็นผู้ห้ญิงก็ต้องรองเท้าส้นสูงเลยค่ะใส่แล้วดูสง่าผ่าเผย
อา
แต่เสื้อผ้าหน้าผมก็ต้องเป๊ะด้วยเหมือนกัน แต่ทราบหรือไม่คะว่าพฤติกรรมเหล่านี้มันกลับเป็นตัวเร่งให้ผิวพรรณแล้วก็ข้อกระดูกเนี่ยเสื่อมเร็วยิ่งขึ้น
ครับ
แล้วก็แก่เกินวัย
อืม
อย่างไรก็ตามนะคะท่านไม่ต้องกังวลใจไปแล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้มีข้อแนะนำสำหรับการดูแลข้อกระดูกให้แข็งแรงผิวพรรณดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอ ง่ายๆมากเลยแค่ทานอาหารให้ครบห้าหมู่
อื มครับ
พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายสม่ำเสมอ แล้วก็ช่วยหาตัวช่วยเป็นอาหารเสริม หรือสมุนไพรก็ได้ โดยเฉพาะแอสตาแซนทิน
อ๋อ ครับ
ที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระได้มากกว่าวิตามินซีถึง หกพัน เท่า อย่างเห็ดหลินจือแดงก็ได้นะคะ เซจก็ได้น้ำมันปลาก็ได้เอามาทานค่ะ ก็ช่วยให้ร่างกายของท่านแข็งแรง
อืม
ป้องกันการอักเสบและรักษาสมดุลที่ดีให้กับเราได้ เพราะฉะนั้นรายการคุยขโมงบ่ายสามโมงในวันนี้ จึงขอส่งมอบคุณภาพดีสุขภาพดีด้วย LINHZHIMIN X-TRA ผลิตภัณฑ์รวมสมุนไพร สารสกัดเห็ดหลินจือแดง
อืม
ผสาน astaxanthin เซจและน้ำมันปลา ในรูปแบบ softgel นำเข้าจากเกาหลี เพียงวันละ หนึ่ง แคปซูล มีจำหน่ายแล้วนะคะที่ร้านค้าร้านขายยาทั่วประเทศ หรือโทรศัพท์ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 เจ็ด แปด เจ็ด แปด หรือ add ไลน์ แอท เอ็น บี แคร์ เราสองคนเนี่ยทานกันอยู่ทุกวันเลยนะคะ
อืม ครับเอ อใช่นี่นะอ้าวข่าวดีนะครับ
จริงด้วยเออ
ก็บอกไปนะครับเอาใจวัยเก๋า
ใช่ อืม